เอาอันนี้มาผัดรวมกันเด้อจ้า ไข่เด้อจ้า แล้วบัดนี้เฮาสิใส่ดอกกะหล่ำจ้าพี่น้อง เฮาก็เอาดอกกะหล่ำมาใส่เอาเด้อจ้าพี่น้อง ผัดเลยจ้า จะผัดให้มันสลบนิดนึงนะจ้า แล้วเฮาก็สิปรุงรสเด้อจ้า ใส่ซอสปรุงรสเฮาลงไปแล้วเด้อจ้า ผัดต่อเลยค่ะพี่น้อง เดี๋ยวเฮาสิเอาน้ำมาเติมเด้อจ้า บัดนี้ให้มันมีความ ให้มันสิสุกเร็วเด้อจ้า เติมนิดนึงจ้า บ่เติมหลาย กะหล่ำ ดอกกะหล่ำผัดเฮาก็สิสุกแล้วเด้อจ้าพี่น้อง เดี๋ยวเฮาสิตักเสิร์ฟเด้อจ้า ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์ก็ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องน้อยๆของจิราพารวยแหน่เด้อจ้า คลิปนี้ก็ขอกราบลาพี่น้องไปก่อน สวัสดีจ้า